วันนี้เราจะมาแนะนำเครนไฮดรอลิกขนาด สอง ตัน ที่ร้าน JBUYNOW กันนะครับ วัสดุเครนเป็นเหล็กหนา แข็งแรง ทนทาน ขนาดตัวเครนด้านหน้ากว้าง แปดสิบสามเซนติเมตรด้านหลังกว้าง หกสิบเซนติเมตรยาว หนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรสูง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเซนติเมตรน้ำหนักสินค้า หกสิบห้าจุดศูนย์หก กิโลกรัม ช่วงระยะยกได้สูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรต่ำสุด เจ็ดสิบเซนติเมตรช่วงแขนเลื่อนได้ ครึ่งตัน หนึ่ง ตัน หนึ่ง ตันครึ่ง และ สอง ตัน ความยาวแขนยืดได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรเสริมแรงด้วยคาน support ที่แข็งแรง และมีตะขอหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา กระบอกไฮดรอลิก แปด ตัน แบบปั๊มเดี่ยว
แกนกระบอกชุบโครเมียมมาเป็นอย่างดี มีความแข็งสูง ทนทานต่อการสึกหรอเป็นพิเศษ ต้านทานการกัดกร่อน
นำด้ามจับสอดเข้าไปที่ตัวโยกกระบอกทำการโยกเพื่อยกสินค้าขึ้น สามารถยกเครื่องยนต์หรือสิ่งของทั่วไปได้สูงสุดถึง สอง ตัน มีล้อโรตารี่หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา หมุนได้ตามต้องการ เคลื่อนย้ายได้สะดวก นำสินค้าลงได้อย่างง่าย เพียงแค่นำด้ามจับหมุนวาล์วเพื่อลดระดับสินค้าลง สามารถพับขาได้ สะดวกในการจัดเก็บและประหยัดพื้นที่ เหมาะสำหรับในโรงงานอุตสาหกรรม งานซ่อมรถยนต์ หรืองานก่อสร้างทั่วไป มองหาเครนไฮดรอลิกคุณภาพดี แข็งแรง อายุการใช้งานยาวนาน ต้องที่ JBUYNOW